จึงชวนลูกน้อย สมาชิกในครอบครัวเรา มาช่วยกันสร้างร่มเงา ลดโลกร้อนเรา ให้ร่มเงาที่เย็นลง
เราก็ใส่เข้าไปข้างใน oven นะคะ 25 นาทีนะคะ ต้มง่ายๆมากเลยจ้า แล้วก็กรอบมากเลยนะคะ ฟังเสียงค่ะ เสร็จแล้วจ้า แบบเร็วๆ แบบเร่งด่วนจ้า ช็อกโกแลตซันเดย์แบบเร่งด่วนนะคะ ได้พอทำผักกาดดองอยู่จ้า ทานคนเดียวค่ะ ปีละครั้ง ปีละกล่องก็ยังดีนะคะ ของเล่นเสร็จแล้วจ้า พร้อมห่อส่งเด็กๆจ้ะ สวัสดีงามๆแบบไทยๆนะคะ และก็สวัสดีไกลๆจากยุโรปนะคะทุกคน Happy Easter everyone. Today I'm just gonna show you and I say what's the toy that can be used for. โอเคนะ โอเคนะคะ เราสามารถใช้กับเด็กที่แรกเกิดนะคะ และเด็กที่เขาอ่อนๆ เพราะมันนุ่มนะคะ ชนหน้าเขาก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ แล้วแขวนไว้ตรงที่เล่นของเขานะคะ อย่างบ้านเราเขาทำสานปลาตะเพียนหรือเปล่า ปลาอะไรสาน เขาสานเป็นไอสมัยเด็กๆนะคะ ใช้แบบธรรมชาติก็ได้นะคะ เอาใบลานใบมะพร้าวนะคะ มาทำเป็นรูปฟุตบอลนะคะ รูปฟุตบอลกลมๆ แล้วแขวนไว้ แบบนั้นยิ่งดีนะคะ แบบไม่ทำลายธรรมชาติด้วยนะคะ และเราก็ใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะ ถ้าใครก็ไปตาม YouTube เขาคงมีสอนนะคะ ครูเคยทำตอนเด็กๆนะคะ ให้หลานแขวนให้หลานเล่น แต่อันนี้คือคุณครูทำมาจากธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติ ไม่ถึงกับธรรมชาติ พูดผิดนะคะ ขออภัยค่ะ แบบรีไซเคิลนะคะ เพราะว่าข้างในเป็นเสื้อชุดนอนเก่าที่คุณครูเอาไปบริจาคไม่ได้แล้ว อย่างที่คุณครูบอก เอาไปบริจาคไม่ได้แล้วก็เลยต้อง เพราะมันมีรูนะคะ เพราะเขาจะไปขายต่อไม่ได้ ก็เลยเอามาตัดแล้วก็มาทำหลายๆแบบ เอาไปทำเป็นตุ๊กตาอย่างอื่นก็ได้นะคะ เสื้อผ้าเก่าๆที่เราใช้ไม่ได้จริงๆ ให้ไป ไปทำแบบบริจาคให้เขาไปขายขายโตหรือว่าไปให้คนอื่นเขาใส่ไม่ได้จริงๆเราก็เอามาตัดแปลงค่ะ คุณครูเป็นแค่เย็บนะคะเย็บปากคุณครูยังไม่ได้เย็บเป็นเครื่องนะคะ เครื่องเย็บคุณครูยังเล่นยังทำไม่เป็นพี่สาวเขาให้มาเป็นของขวัญนะคะเขาซื้อเครื่องใหม่เขาให้ยื่นเขาให้มา พี่เขาทำได้หลายแบบแต่เรายังทำไม่เป็นเลยค่ะหลายรอบแล้ว <laughs> สงสัยสมองไม่เอาทางด้านนี้ แต่ก็จะฝึกนะคะ เพราะอยากทำมากเลยค่ะ เพราะมาไว้ดัดแปลงเป็นของใช้ประโยชน์ได้นะคะ เพราะถ้าเรามีความรู้พอดัดแปลงเราก็มาดัดแปลงได้นะคะ ได้10อันจ้าแล้วเราจะไปดูเองแล้วจะไปห่อ จะให้ลูกสาวช่วยห่อนะคะ ห่อไปฝาก เพราะว่าการให้ลูกเราช่วยห่อไปฝากก็เขาจะฝึกให้เขามีความเมตตา มีความแบ่งปันให้เพื่อนๆให้คนอื่นนะคะ เขาจะได้ไม่เขาจะได้รู้สึกถึงการให้ด้วยนะคะ ไม่ใช่รับอย่างเดียวนะคะโอเคนะคะ วันอีสเตอร์ใช่ไหมคะ วันอีสเตอร์คุณครูก็จะมาพาไปเก็บต้นหญ้าวันสิงโตนะคะ เพราะว่าหญ้าฟันสิงโตวันสิงโตหญ้าฟันสิงโตก็คือแดนดี้ไลน์นะคะ เพราะว่าคุณพ่อโทนบอกเธอช่วยจัดการกับหญ้าฟันสิงโตหน่อยฉันไม่อยากให้มันเต็มสนามหญ้า ก็เห็นขึ้นมาอยู่นะคะ คุณครูไม่เก็บไปทิ้งนะคะคุณครูจะเก็บเอาไว้ใส่แกงอ่อมของคุณครูนะคะหญ้าเอก็เลยมันเพราะมันมีประโยชน์มากเลยนะคะหญ้าฟันสิงโตนะคะ ก็คุณครูก็จะมาทำใส่แกงอ่อมค่ะ จะมาเก็บไว้ใส่แกงอ่อม เขาไม่ทานกับคุณครูหรอกค่ะ คุณครูจะไว้ทานเอง ก็เลยเขาก็คนเราเนาะอะไรนะเขาเรียกอะไรนะวัฒนธรรมไม่เหมือนกันนะคะเขาวัฒนธรรมของเขาแบบเขาจะไม่ทานสิ่งแบบนี้เขาก็จะไม่ทานเหมือนกันนะคะ เหมือนเราบางคนเขาไม่เคยมาใหม่ๆคุณครูก็ทานไม่ชอบทานชีสนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ชอบอยู่ค่ะ ถ้าเอามาทำเป็นกับข้าวก็อร่อย ถ้าใส่แต่ยังไม่ค่อยชอบแซนด์วิชเท่าไหร่ก็กินอยู่นะคะ เวลาหิวหิวก็กินประทังชีวิตไปได้อยู่นะคะ ไม่ถึงกับแบบว่าเราไอ้นั่นขนาดนั้นนะคะ เห็นไหมคะ สวยน่ารักเลยนะคะ ไปทำดูก็ได้นะคะ เพราะเด็กเขาใช้ได้ประโยชน์มากเลย เพราะตอนเด็กๆเขาจะใช้แบบสำหรับจับให้ไอตามืออะไรของเขาไอประกบกันนะคะ แล้วก็โตขึ้นมาสักพักเขาก็มาทำเป็นของเล่นสมมุตินะคะ แล้วก็ใช้เป็นที่คุณครูเคยพูดว่าใช้เป็นเครื่องสำหรับปรับอารมณ์ได้ลดอารมณ์ของเราลงมาได้นะคะ เวลาโมโหหรือว่าเวลากลัวหรือว่าอะไรเขาก็ใช้ถ้าเราทำให้เขาให้ลูกสักอันไปโรงเรียนนะคะ จะช่วยให้เขาได้ ถ้าคนที่เขานิ่งๆไม่เป็นที่คุณครูก็ทำได้นะคะ ให้เขานั่งนั่งนั่งเวลาเขานั่งฟังเราเขาก็ขยับนี้ก็ได้นะคะ โอเคนะคะ คุณครูมาคุยเรื่องต้นหญ้าเรื่องต้นผักของคุณครูนะคะ แล้วคุณครูก็จะพาไปเก็บหญ้าฟันสิงโตแล้วก็จะพาไปทำ toast in a house นะคะ toast in a house เป็นอาหารอังกฤษที่ง่ายแต่อร่อยแล้วก็ทุกคนในครอบครัวชอบมากค่ะ แล้วเราก็จะมาทำ จะขาดไม่ได้นะคะเพราะอีสเตอร์เราต้องทำอะไรเกี่ยวกับอีสเตอร์ก็เลยจะทำแบบง่ายๆ ทำแบบ Easter Sunday นะคะ ก็คือจะแค่เอาไข่อีสเตอร์มาเลยแล้วก็ ใส่ไอศครีมแล้วใส่เครื่องปรุงแต่งไปก็เป็นอาหารก็เป็นพิเศษได้แล้วเห็นไหมคะ ไม่จำเป็นต้องแบบไปนั่งทำเยอะๆมากมายท่านี้วันนี้จะมาทำแบบง่ายๆนะคะ จะมาทำวิธีทำอาหารแบบง่ายๆ เพราะสูตร butter จะเป็นสูตรเดียวกันกับ สูตรแพนเค้กแล้วก็จะเป็นสูตรเดียวกันกับสูตรอะไรนะ สูตรYorkshire pudding เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะ มันสูตรเดียวกันเลยนะคะ หนึ่งสูตรใช้ได้3อย่างเห็นไหมคะ ง่ายมากค่ะ เดี๋ยวลองดูตามดูกันนะคะ ไปเลยจ้า ไปเก็บหญ้าฟันสิงโต ไปเก็บกันเลยจ้า
เมื่อวันที่โลกร้อน ในตอนที่อากาศเปลี่ยนไป เพราะขาดร่มเงาไม้
ประโยชน์อย่างอื่นด้วย
รอบบ้าน จึงไม่ร่มเย็น
เก็บดอกด้วยนะจ๊ะ
จึงชวนลูกน้อย
ไม่ได้กินแต่ว่า ถ้าเมล็ดเขาร่วง
สมาชิก
ขึ้นมา
ในครอบครัวเรา
คุณพ่อเธอไม่ชอบ
มาช่วยกันสร้างร่มเงา
หญ้าฟันสิงโตในสวนจ้า
ลดโลกร้อนเรา ให้ร่มเงาที่เย็นลง อากาศจะดีขึ้นได้ หากเราร่วมใจปลูกไม้นานาพันธุ์
เรามาเก็บผักเสี้ยนป่ากันด้วยนะจ๊ะ ดูเลยกันเลยจ้า
ลดโลกร้อนเพื่อครอบครัวสุขสันต์
ผักเสี้ยนป่าหลังบ้านนะจ๊ะ
ต้นไม
เห็นไห้มคะ
ที่เราร่วมปลูกกัน รอบบ้าน
เราไปเก็บกันเลยจ้ะ มุดกัน ต้องมุดนะคะ
ถึงร่มเย็น
ระวังนิดนึง ฟังเสียงสิคะ เมื่อก่อนหลังบ้านก็มีเยอะนะคะแต่ว่าเราปลูกดอกไม้
เด็กๆจงจำไว้
อยู่ก็เลย
ต้นไม้จะให้ความร่มเย็น ไม่ว่าพืชผักหรือไม้ใหญ่นั้นเป็น
ตอนนี้ก็พอได้คั้นอยู่นะจ๊ะ
ผู้สร้างเงาร่มเย็น และอากาศดีๆ จึงชวนลูกน้อย สมาชิกในครอบครัวเรา มาช่วยกันสร้างร่มเงา ลดโลกร้อนเรา ให้ร่มเงาที่เย็นลง
กินคล้ายๆกระเทียมนะคะ ที่นี่เขาเรียกกระเทียมนะคะ mustard garlic mustard นะคะ
เด็กๆจงจำไว้ ต้นไม้จะให้ความร่มเย็น
ต้องระวัง ต้องแย่นะคะ
ไม่ว่าพืชผักหรือไม้ใหญ่นั้นเป็นผู้สร้างเงาร่มเย็น
ด้วย แย่มัน คันนะจ๊ะ
และอากาศดีๆ
เห็นไหมคะ ก็มีเยอะ ได้เยอะพอทำส้มอยู่นะคะ นี่คือต้นซากุระที่เกิดเองนะคะ เห็นไหมคะ
เมื่อวันที่โลกร้อน ในตอนที่อากาศเปลี่ยนไป เพราะขาดร่มเงาไม้ รอบบ้าน จึงไม่ร่มเย็น จึงชวนลูกน้อย สมาชิกในครอบครัวเรา มาช่วยกันสร้างร่มเงา ลดโลกร้อนเรา ให้ร่มเงาที่เย็นลง อากาศจะดีขึ้นได้ หากเราร่วมใจปลูกไม้นานาพันธุ์ ลดโลกร้อนเพื่อครอบครัวสุขสันต์
ได้พอทำผักกาดดองอยู่จ้า ทานคนเดียวค่ะ
ต้นไม้ที่เราร่วมปลูกกัน
ปีละครั้ง ปีละกล่องก็ยังดีนะคะ
รอบบ้าน จึงร่มเย็น
โอเคนะคะช็อกโกแลตซันเดย์เราก็จะมีช็อกโกแลตซอส maple syrup แล้วก็ทุกอย่างที่เป็นช็อกโกแลตนะคะ chocolate egg นะคะช็อกโกแลต Easter egg sundae นะคะ Chocolate egg Easter egg sundae. So you need put in warm water.
And 2 scoop of ice cream. 2 scoop of ice cream. I think I can spread it well. Yeah. And the one. We need to have some spice for the cream as well. So there you go. Yeah. Away quickly because the warm weather. Okay, now whipped cream to shake and ไหมคะ โอเค ก็วางเลยนะจ๊ะ ก็ใส่เฟลกลงไป พร้อมนะคะ โอเค เราจะคนเรา ให้มัน โอเค แล้วก็ใส่ไข่ลงไปจ้า แล้วก็ใส่ sprinkle golden sprinkle syrup chocolate sauce แค่นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วจ้า ง่ายๆค่ะ แบบพิเศษพิเศษสำหรับครอบครัวจ้า เห็นไหมคะ เราไปชิมกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า แบบเร็วๆ แบบเร่งด่วนจ้า ช็อกโกแลตซันเดย์แบบเร่งด่วนนะคะ โอเคนะคะ เรามาชิมกันเลยนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหน ยอด ขอไปเติมพลัง ทำ โรงเพาะชำต่อจ้า เครื่องปรุงเราก็จะมีดังนี้นะคะ Our ingredient is for toads in a house. How you say it? Toads in a house.
Toad in the hole. You have turkey sausages,
ไส้กรอก
two eggs,
ไข่2ฟอง นม
200 milliliters of milk,
นม 200 มิลลิลิตร
a plain flour,
แป้งอเนกประสงค์
table salt,
เกลือนะคะแบบไหนก็ได้
chicken salt,
Chicken stock
sorry, chicken stock, <laughs> and
เครื่องปรุงรสไก่แล้วก็
pepper.
พริกไทยนะคะ เรามาก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมา Can you have the tong please? ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาต้ม ไส้กรอกก่อนนะคะ We going to boil the sausage. This is my own style of cooking. Some people they not, but I like to do my own. For at least 15 minutes so I know it cook. And don't forget to add a little salt, pinch of salt in the maker. And for 15 minutes it will be cooked by then. So, and while we do that, we can carry on do other preparation. นะคะเราก็จะมาชั่ง แป้งก่อนนะคะ 100 กรัมนะคะ 100 gram of plain flour, please. I got my helper today. <laughs> Nearly. Okay, and that's it. That'll be fine. Make sure you add milk before eggs so you can mix them up. Now stir them until they blend in. ให้แน่ใจนะคะต้องใส่นมก่อนไข่นะคะ เพราะมันจะได้ไม่เหนียวเหนอะหนักเกินไปนะคะ แล้วก็ตีให้กันเข้ากันจ้า พอเข้ากันค่อนข้างดีแล้วนะคะ ก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ After they blend it nearly well, well, quite well, and then you put two eggs in. Make sure the shell is not in though. แน่ใจว่าไม่มีเปลือกไข่ลงไปนะคะ แต่ก็เก็บไว้ทำปุ๋ยหมักแล้วจ้า Save for compost. The eggshell. อย่าลืมล้างมือนะคะ หลังจากจับไข่นะคะ Don't forget to wash hand after you touch the eggshell.
Half teaspoon of chicken stock. Yeah. Half a teaspoon of salt. Roughly half of a teaspoon of salt or less than that. So 1/4, 1/3. And a touch of pepper. And voila, then you can stir it. And you finally with the proper whisk machine, but hand one, hand whisk one. If you haven't got proper hand whisk like this, you can use normal whisk one, should be fine. Until the thing bubble up. Now see up up.
Well, not too bubbly.
Until quite bubbly. And then we cover up by cloth for 15 minutes. Okay, then you wait for 15 minutes. And that's it. It's so simple. Another simple English food ingredients. วิธีทำง่ายๆนะคะ อาหารอังกฤษแบบง่ายๆเลยนะคะ นี่ปู่กับย่าสอนให้ค่ะ นะคะ พอไส้กรอกเราสุกแล้วนะคะ ไม่ต้องสุกมากก็ได้เพราะเราก็จะไอ้คุกซัน <laughs> เราก็จะทำก็อย่าลืมนะคะ คุณลืมบอกว่าน้ำมันด้วยนะคะ อย่าลืมน้ำมันนะคะ น้ำมันพอประมาณนะคะ นะคะน้ำมันพอประมาณจ้า And sausage is done. So ก็เริ่มวางเป็นระเบียบเลยนะคะ เราจะ ทำให้น้ำมันมันร้อนพร้อมกันกับให้ไส้กรอกเราเกรียมหน่อยๆนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ butter ลงไปนะคะ น้ำที่เราเหลือทำต้มไส้กรอกนะคะ เราทำมาทำน้ำซุปนะคะทำเกรวี่นะคะ Use the stock that you get from sausage for your gravy because it will taste very nice. That's a technique of making gravy taste lovely. And it's our gravy. And this stock I save for making soup. When I make noodle soup, I think like that I use them. อันนี้นะคะ น้ำสต๊อกของไส้กรอกคุณครูจะเก็บไว้ทำน้ำสต๊อกสำหรับทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพราะนี่เป็นสูตรเวลาทำก๋วยเตี๋ยวจะทำให้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากๆเลยนะคะ เราเก็บไว้ใส่กับน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ น้ำก๋วยเตี๋ยวหรือน้ำพะโล้นะคะ แล้วที่เหลือเราก็มาทำเป็นน้ำเกรวี่แล้วก็จะใช้น้ำสต๊อกนะคะ อย่างนี้นะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไปนะคะ ค่ะลืมใส่ถุงมือนะคะ เดี๋ยวโดนความร้อนค่ะ ก็ put in and for at least 20 minutes or 15 minutes when the sausage get to golden brown sort of way.
And ให้ไส้กรอกมันเกรียมหน่อยๆนะคะ แล้วเราก็ใส่ butter นะคะ โอเค เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็สำหรับทำเกรวี่นะคะ ก็จะมีเกรวี่นะคะ เกรวี่ granule นะคะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ มี sweet corn baby sweet corn ข้าวโพดอ่อน แล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็ดอกผักกาด แล้วก็มีเห็ดนะคะ For make gravy delicious, we need this vegetable, onions, baby sweet corns, mushroom, cauliflower and carrot. If you can have red wine, be perfect, but you haven't, don't worry. But as long as you wash your hand, that's the main thing. So when you're done, you're done. So you go, put gravy in and all the ingredient in, and that's lovely. แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็รอให้เขาสุก โอเคค่ะ ช่วงเรารอเราก็หั่นผักไปต้มนะคะ ไปลวกผักใส่กินกับนะคะ We serve with boiled vegetable. It's so simple, as I say, very simple and but tasty. Everyone love it in a family. แบบง่ายๆนะคะ แต่ทุกคนชอบมากเลยค่ะ อาหารประเภทนี้นะคะ ทุกคนในครอบครัวชอบมากเลยจ้า นะคะ พอไส้กรอกเราเริ่ม golden brown แล้วนะคะ When the sausage go golden brown, you put butter in. The butter will cover up, so make sure we cover them up properly. And oil need to be very hot, so they will raise. So we'll come see, finger crossed. Sorry, I should set the look like this. Look, that's look like. Now put it in the oven. เราก็ใส่เข้าไปข้างใน oven นะคะ 25 นาทีนะคะ นะคะทุกคนกับข้าวเราเสร็จแล้วจ้า Toad in the House นะคะ ก็คือไส้กรอกกับ butter นะคะ ก็เสิร์ฟกับเกรวี่นะคะ แล้วก็ผักต้ม ง่ายๆมากเลยจ้า แล้วก็กรอบมากเลยนะคะ ฟังเสียงค่ะ กรอบมากเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ กรอบมากเลย เราก็มาวางนะคะ เห็นไหมคะ ผักนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ ผักนะคะ ช้อนไปไหน Here we go, bit gravy. Bit gravy.
And ดูสิคะ เห็นไหมคะ ไหมคะ น่าทานมากเลยจ้า อร่อยมากๆค่ะ Happy Easter ไปก่อนนะคะ ไปทานข้าวกันนะคะ สวัสดีค่ะ ของเล่นเสร็จแล้วจ้า พร้อมห่อส่งเด็กๆจ้ะ เอามาห่อของขวัญไปให้เด็กๆด้วยกันจ้า อุ๊ปส์นึกว่าเอาหมดแล้วนะคะเนี่ย <laughs> โอ้ยคุณครูก็ได้ ตาไม่ค่อยดีนะคะ ค่ำแล้ว แก่แล้วจ้า มี Let come crack wrap the presents from our toy to give to children in the nursery for the presents. They'll be very happy. When we go back to school next week, I will take present back to the children. Maybe too long. Yeah, maybe too long. Yeah, maybe too long. การที่เราได้ทำอะไร ให้ใครสักคนมันจะทำให้เรารู้สึกดีนะคะ ในความคิดของคุณครูนะคะ ถ้าเรามีพอที่จะแบ่งปันแล้วก็แบ่งปันนะคะ It's nice to be doing something for people, I find, in my opinion, so I make me feel good about myself. I can help someone and help the world. Only make me feel better.
จึงชวนลูกน้อย สมาชิกในครอบครัวเรา มาช่วยกันสร้างร่มเงา ลดโลกร้อนเรา ให้ร่มเงาที่เย็นลง